ปลาทอดเครื่องอาหารพื้นบ้านของภาคใต้ ง่ายๆสไตล์ของป้าทัยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องป้าทัย japan ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอาหารใต้ที่ทำง่ายๆแต่อร่อย ให้กับเพื่อนๆที่ชอบอาหารใต้รสจัดอีกเมนูหนึ่งค่ะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ปลาทูสองตัวห้าร้อยกรัมค่ะ ใบมะกรูดซอยตามชอบค่ะ พริกสดเอาไว้แต่งหน้าค่ะ เพื่อนๆจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ กะปิยี่สิบกรัมค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้หกสิบกรัมค่ะ น้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ พริกแกงกับกะปิตำเข้าด้วยกันเตรียมเอาไว้ค่ะ ปลาทูทำตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ ส่วนป้าทัยชอบตัดครีบข้างหลังออกค่ะ ที่แข็งๆค่ะ จากนั้นผ่าฟักไส้และเอาเหงือกออกค่ะ ส่วนที่แข็งๆตรงนี้ก็เอาออกด้วยนะคะ เวลาทานจะได้ทานสะดวกค่ะ แล้วเอามีดบั้งปลาเป็นทางยาวเฉียงๆลึกๆค่ะ ล้างปลาให้สะอาดอีกทีแล้วเอากระดาษสำหรับใช้ในครัวซับน้ำจากตัวปลาให้แห้งค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปทอดในไฟอ่อนไปกลางให้จนสุกและก็สีเหลืองสวยเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงที่รอเราก็ตักน้ำมันราดบนตัวปลาค่ะเพื่อนๆเพื่อให้เขาสุกเร็วค่ะ เมนูนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคใต้ที่ไม่ค่อยมีขายค่ะ ต้องทำทานเองค่ะ พอเราทอดด้านนี้สุกเราก็พลิกอีกด้านเลยค่ะเพื่อนๆเวลาทอดเราก็ต้องคอยเขี่ยปลาให้ขยับอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะไหม้ง่ายมากค่ะ พอสุกเราก็เอาออกมาพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เช็ดกระทะให้สะอาดและใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วนำพริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นใส่น้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ ลองชิมรสดูก่อนค่ะเพื่อนๆ รสเผ็ดกับรสเค็มก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลลงไปตัดรสเผ็ดนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปปลายช้อนชาค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้จะออกรสเค็มนิดๆแล้วก็เผ็ดนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปตัดความเผ็ดนิดนึงค่ะ แต่จะไม่ออกรสหวานนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบหวานๆก็ให้เติมน้ำตาลลงไปอีกนะคะ จากนั้นนำปลาที่ทอดไว้แล้วลงไปผัดกับพริกแกงค่ะ นำพริกแกงทาตัวปลาให้ทั่วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัยด้วยนะคะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดซอยเลยค่ะ โรยพริกสดเพื่อแต่งหน้าเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาจะเป็นแบบนี้แหละค่ะเมนูพื้นบ้านค่ะเพื่อนๆ ตักทานแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะเมนูโปรดของป้าทัยและเพื่อนๆคนไทยที่อยู่แถวนี้เลยค่ะ